ให้ยักษ์บริวารไปขอที่เมืองคชปุระนคร ซึ่งนางยักษ์สารตราก็มอบให้ไปด้วยความยินดี เพราะท้าวปทุมเป็นเพื่อนเก่ากับท้าวพกา สามีของนางที่เสียชีวิตไปหลายปีแล้ว ครั้นเมื่อนางยักษ์สารตราทราบข่าวว่าท้าวปทุมได้ธิดาแฝด นางจึงเดินทางมาขอนางเมรี แฝดผู้พี่ไปเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม กระทั่งวันหนึ่ง นางยักษ์สารตราทราบข่าวของอดีตบุตรบุญธรรมของนางทั้งสิบสองคนว่าได้ไปเป็นชายาของท้าวรถสิทธิ์แห่งเมืองกุตระนคร แถมบัดนี้ทั้งสิบสองคนยังตั้งครรภ์พร้อมๆกันอีก ด้วยความเครียดแค้นนางจึงแปลงร่าง